ได้ดูรายการ The Ghost Secret อาจารย์โอเล่วันนี้ไหม พี่โชคยังไม่ได้ดูนะแต่ได้ดูคลิปที่เขาตัดสั้นๆท็อฟฟี่
วันนี้ไม่ได้ดู ค่ะ
3.50 บาท หนึ่งในพิธีกร
ค่ะ
ไปวัดอะไรหมากๆอะไรไม่รู้นะถ้าจำไม่ผิดนะ
ค่ะ
อาจารย์โอเล่กันนั่งด้วยรู้สึกส้มเช้งไม่ได้ไปวันนี้ตอนนี้ เขย่าติ้ว หล่นมาหนึ่งอัน
ค่ะ
เลขที่ออก25ครับ
25
ส่งลงไปส่งไปในแอปเขียวแล้ว ส่งคลิปไปแล้ว
ค่ะ
แล้วเมื่อเช้าไม่ใช่เมื่อเช้าครับผมตื่นเกือบเที่ยงเลยมั้งเอ้ยไม่ใช่ตื่นเร็วอยู่ แต่ก็นอนอยู่สองช่วงตื่นมาแล้วก็นอนต่อเพื่อจะให้นอนได้เยอะๆเพราะว่า กว่าจะไลฟ์เสร็จก็เกือบเช้าแล้วใช่ไหม เอาเวลาจำไม่ได้แล้วกันไม่รู้ว่า เป็นก่อนเที่ยงแล้วกัน ก่อนจะตื่นฝันผมฝันนะ ฝันแบบเป็นเรื่องเป็นราว เป็นฝันดี เหมือนเจอคนแล้วก็ไปที่ไหนก็ไม่รู้ รายละเอียดของความฝันพอตื่นปุ๊บมันลืมนะ แต่จำได้ว่าเจอผู้คนและได้พูดคุยอะไร แล้วพอตอนนี้ก่อนจะตื่น จริงๆบอกก่อนว่าถ้าฝันเกี่ยวกับตัวเลขบางคนก็บอกว่าให้เงียบไว้ เดี๋ยวเลขมันจะเคลื่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมควรจะเล่าไหมเนี่ย
ไม่รู้อะค่ะ
เล่าเหอะอยากเล่า แต่ก็อย่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะ อาจจะเป็นฝันฟุ้ง ฝันที่แบบ เป็นจินตนาการเป็นอะไรต่ออะไร อาจจะไม่ใช่ก็ได้ คือก่อนจะตื่น มันคล้ายๆกับเป็นเหมือนแบบนึกถึงปลายดินสอเนี่ย มันจะเป็นกลมๆใช่ไหม อันเนี้ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มันคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เป็นเงิน สีเงินเป็นสี่เหลี่ยมเหลี่ยม มันจะวาง สองอันบนแล้วก็สองอันล่าง
อืม
ไอ้สองอันบนเนี่ย ก็คือ จะไปแล้วพอเห็นอีกทีหนึ่งมันเหมือนมีอะไรมาให้เห็น เฮ้ย มันมีเลข ที่แบบเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ ปั๊มเป็นบุ๋มลงไปเป็นตัวเลขอะนึกออกนะ
อืม
ไม่มันเป็นแบบเป็นร่องอะเป็นร่องไปในเนื้อเงินเนี่ย เป็นเลข2กับ1 แล้วตอนนี้เป็นก้อนสี่เหลี่ยมๆลงมาข้างล่างอีก
อืม
ผมก็เห็นเลขอีกเป็น1กับตอนแรกไม่มีผมก็เอ้าไม่มีตัวเดียวอะ ตอนนี้พอ สักแป๊บหนึ่ง มันก็เหมือนโผล่มาให้รับรู้ได้ว่าเป็น1กับ1นะ แล้วพอรู้อย่างนี้ปุ๊บ ผมก็ตื่น ในฝันก็ เป็นฝันก่อนตื่นน่ะ ถ้าฝันก่อนตื่นนี่ เขาว่ายังไงมีใครรู้เรื่องความฝันบ้าง อันนี้ไม่ได้มาบอกให้งมงายหรืออะไรนะรายการผมก็เป็นบันเทิงนะครับ
เคยฝันนะตอนเด็กๆเนี่ยเรื่องผีฝันบ่อยมาก
แล้วฝันเกี่ยวกับเลขบ่อยไหมคือเป็นอย่างนี้ ผมเป็นคนไม่ค่อยได้ฝันเจอตัวเลขหรืออะไร
ก็ไม่บ่อยนะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นฝันที่ แปลกสำหรับผม
แต่โตขึ้นมานะพี่โชค ก็ไม่ค่อยฝันเรื่องผี เรื่องอะไรเลยแต่เลขเนี่ยนานๆที่จะฝัน
แล้วออกไหม
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีเลย
ฝันแล้วออกไหม
ก็ออกนะเป็นบางครั้งไม่ทุกครั้งอ่ะ
สมชาติเดี๋ยวไปเอาเลขเธอมาไม่รู้ไม่ถูกสักทีหนึ่ง
เพราะไม่ค่อยฝัน
น่าสงสารมากนะรายนั้นนะ
ไม่เคยถูก
แต่ผมก็โดนกินไปหลายงวดแล้ว
ถ้า ถ้าโม
แขวนนวม
ถ้าโมบอกให้เพื่อนซื้อหรือว่าให้คนข้างบ้านซื้อเนี่ย บางทีมันก็ถูกนะบางทีมันก็เฉียดตัวหนึ่งอะไรเงี้ยต้องซื้อ ขึ้นลงอะไรแบบนี้กลับเนี่ย
อืม
ของอาจารย์โอเล่อะแม่น ออกพยายามจะออกบ่อย
งวดนี้แก25แต่ของพี่โชค21
25อาจารย์โอเล่แกทำรายการแกชอบ ไปจับติ้ว
บ้านเลขที่ตัวเองเนี่ยจะออกบ่อยมากเลย
บ้านเลขที่อะไรคะ
56
56อ๋อ56ออกไปแล้วนะ
มันจะออกกลับกันน่ะ5665หรือว่า59อะไรอย่างเงี้ยมันจะ หัวขึ้นหัวลง
คุณกุ้งบอกว่าไม่เคยฝันเลยค่ะหลับสนิทยาวเลยค่ะ หลับสนิท
เลขบางเลขที่ไม่ค่อยออกมันก็ไม่โผล่มาเลยนะจริงไหม
ใช่
ไอ้เลขไหนที่มามันก็มาบ่อยๆ
บอกคนมีดวง ซื้อไงก็ถูกไปด้วย คนมีดวงซื้อไงก็ถูก
ปีนี้หกมาบ่อยหกไม่เอา
งวดนี้29มาแน่นอน พี่โชค
เอามา29เอาเป็นว่างวดนี้มี1กับ2
พี่โชคครับ
Really? เดี๋ยวถ้าอยู่บ้านเนี่ย อุดหนุนแล้วนะเนี่ยอุดหนุน
50 ล้าน
<laughs> คนขายเลข
พี่โชคยูโรแจ็คพอต50
ฮะ
ล้าน ยูโรแจ็คพอต 50 ล้าน
ขอให้ถูกไวๆรอส่วนแบ่งอยู่
สาธุ
รอส่วนแบ่ง
สาธุ
ไม่อยากถูกเหมือนกันนะพี่โชค
ของอาจารย์ตั้มน่ะไม่รู้ใครถูก 115 ล้านน่ะ
ทำบุญเยอะ
โอ้โห
เขาทำบุญเก่ามา
ใช่ ตัวเขาบอกว่าต้องมีบุญเก่าเขาก็จะได้
ใช่ สมบัติเก่าเขามา
ทำบุญไปเยอะแล้วก็เพิ่มบุญไปเลย
คนถูกอ่ะผมจะเล่าอะไรฟังว่าผมเคยถูก
ๆแล้วก็ไม่ต้องหวังนะทำบุญกับคน
คนถูกอ่ะ
ไม่พอใจไม่ให้เขาพอใจก็ให้ก็จบ
เขาก็เหมือนคนทั่วไปอ่ะที่แบบโอ๊ย เฮ้ยฉันถูกแล้วเหรออะไรเลยเขาก็จะงงงเหมือนกันว่าเอาถูกได้ยังไงเข้าใจนะ ประมาณนี้
อืม
หลายคนมันก็ไม่คิดว่ามันจะถูกโอเชะ แต่บทมันจะลงตัวมันเข้ามันเองใช่ไหม6ตัวเข้าเฉย
อืม
คนดวงเฮงนะถ้าเกิดซื้อเล่นอยู่แล้วก็ถูกบ่อยๆแล้วก็ ซื้อถูก6ตัว ตรงๆอะไรเงี้ยไม่ว่าจะรางวัลที่1 ถึง 5หรืออะไรเงี้ยนะ รางวัลไหนก็แล้วแต่นี่ถือว่า
อันนี้ที่นี่มันห้าตัวเองพี่เที่ยวห้าตัวเองค่ะ
อืม
ก็มาถูกสามบ่อยสามกับสี่บ่อย แต่พอเขาต้องให้มันโดนห้าไปเลยถึงจะได้
3 กับ 4ได้เงินเป็นเทียบเงินไทยประมาณเท่าไหร่
20 บาท
ฮะ
20 ยูโรก็1,000 กว่าบาท
1,000 กว่าบาท
20 ยูโร
อืม
ถูกบ่อย
คือถ้าเขาเล่นอย่างนี้ไงถ้าให้มันถูกห้าตัว ของเขาก็คือจะได้หมด ที่เขาตั้งรางวัลไว้
อืม
แต่จะโดนสามบ่อยสามแล้วก็สี่บ่อยอะไรเงี้ยก็จะไม่มันไม่ใช่รางวัลใหญ่ไงคือเขาจะต้องให้โป๊ะเลยคือห้า
อธิษฐานไปเลยถ้าเกิดแจ็คพอตแตกจะสร้างทำบุญสร้างวัดให้พระศาสนาครึ่งหนึ่งไปสร้างวัด บริจาคเงินสร้างวัด
วัดครึ่งหนึ่ง
50% เราต้องเอาบุญทางพระศาสนามาร่วมด้วยช่วยกัน
ค้ำประกันครึ่ง อืม
บางครั้งบุญของตัวเราเองอาจจะไม่มากพอที่จะไปถูกใช่ไหม แต่ถ้าถูกแล้วต้องทำจริงๆนะไม่งั้นอาจจะมีอันเป็นไปนะไปตั้งสัจจะใช่ไหม
ใช่ อืม
อ่ะอีก1 นาที 18แล้ว ลงไลฟ์ดีกว่า
อ๋อ
คุณกัลยาอวยชัยให้พรเลยครับ
บินไปถึงแล้วพี่โชคฟัง
จะรีบนอน
ได้ค่ะ
จะรีบ2 ชั่วโมง11 นาทีแล้วจะรีบนอนเนี่ย
พี่ฟุกไปแล้วอะ
26 user
วันนี้นอนเร็ว
จะรีบนอน
ค่ะ
นอนเร็วเขาจะไปสาดตลาดเลือด
ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทวยเทพเทวาและเทวดาทั้งหลาย
บริจาค
สาธุค่ะ
ศิวะเทพ แม่มหารัศมี องค์สุรสวดี พระพิฆเนศหรือ408ตน เจ้ากรรมนายเวร เหล่าดวงวิญญาณทุกดวง จงมารับส่วนบุญส่วนกุศลวันนี้ด้วยเถิด
สาธุเชิญคุณป้อมครับ
ขอให้ FC หรือพี่โชคทุกท่านนะคะ25ท่าน บุญรักษาคุณพระคุ้มครอง มีศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองรวยๆเฮงๆนะคะ สาธุค่ะ
สาธุเชิญน้องแตงโมครับ
โชคดีค่ะ ขอให้โชคดีทุกคนค่ะมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงค่ะหวังสิ่งใดให้สมปรารถนา
สาธุ
จบ
ก็ มีบุญอะไร
สาธุ
อนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ตั้งจิตอุทิศแผ่บุญไปยัง ผีวิญญาณที่ หลายคนได้มาเล่าในวันนี้นะ ขอให้ มีความสุขความทุกข์มาลายหายสูญ ได้ไปสู่สุคติสัมปายภพกันทุกท่านทุกผีทุกวิญญาณเถิด แล้วก็ขอให้ทุกคนเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดานะครับแล้วก็ รวยๆเฮงๆปังๆ พรุ่งนี้เจอกันใหม่
สาธุค่ะ
คิดว่าจะมาเร็วแล้วบางครั้ง4 ทุ่มมาเลย4 ทุ่มแล้วอาจจะเลิกสักเที่ยงคืนนะ ช่วงนี้อาจจะไลฟ์ลดเวลาลงเพราะว่าจะรีบๆนอน
ขอบคุณค่ะ
นะครับ โอเคหรือถ้าเกิด3 4 5 6 3 ทุ่มจะเร็วไปเนาะ4 ทุ่มถึงสักเที่ยงคืนก็พอนะ
อยากบริจาคเลือดจังเลย
ก็ต้องมีความตั้งใจมุ่งมั่นว่าจะทำให้ได้ แล้วก็พอถึงเวลากำหนดไว้เลยครบ3 เดือนจดไว้เลย ผมจะจดไว้ที่ปฏิทินนะ ว่าครบกำหนดแล้วแล้วพอก่อนถึงเนี่ยก็จะอย่างเงี้ย ก็จะรีบนอนถ้าเกิดบางช่วงก็จะออกกำลังกายด้วย นะครับแล้วก็ คือ พยายามทำให้มันแบบ พร้อมที่จะไปบริจาคเลือดประมาณนี้แต่ถ้าเกิดนอนดึกเนี่ยไอ้วันที่จะไปเนี่ย ก็ต้องนอน เต็มอิ่มใช้คำนี้แล้วกัน นะครับ แต่ผมก็ ตื่นสายมากไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ไกล มันจะมีรถกาชาดเคลื่อนที่ก็ไม่สะดวกในเวลาที่เขามา แล้วไม่อยากจะเลื่อน เพราะถ้าเลื่อนไปก็อีก2 เดือนอย่างเงี้ย และผมคิดอย่างนี้ว่าเกิดสมมุติพอไปวันนั้น เลือดลอยเลือดบริจาคไม่ได้ตอนนี้ยาวแล้ว แต่ก็มีที่ไปก็คือโรงพยาบาลนครพิงค์ ไปได้ตลอด คือ
นคร
ถ้ารถเคลื่อนที่เนี่ยเขาจะมีรอบไงไปอำเภอนู้นไปตรงนู้นตรงนี้บางทีไกลมาก ปกติผมก็มาอยู่เชียงใหม่จะไปบริจาคที่ หน้าห้างแมคโครแม่ริม แต่ปรากฏว่า เวลาเขา มีงานอะไรไม่รู้หรืออ๋อมันอย่างนี้ช่วงหลังที่ไม่ไปกลับรถเพราะว่า เขาเลื่อนไปเป็น10 กว่าวันซึ่งผมไม่อยากจะเลื่อนนะ แล้วก็เขาปรับปรุงย้าย ที่บริจาคโลหิตย้ายไปอีกที่นึงเพื่อที่เก่า ปรับปรุงซ่อมแซมตอนนี้พอย้ายกลับเนี่ย พวกเขาก็ไม่ออกรถไง ไม่ออกรถไปรับเลือด เลื่อนไป10 กว่าวัน20 วันอย่างเงี้ย15 วัน20 วันผมก็ไม่รอแล้ว เพราะว่า มีความรู้สึกว่าการทำบุญการช่วยเหลือชีวิตคนผมจะตั้งเวลาไว้ว่า3 เดือนครั้งหนึ่ง พอเลื่อนเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า มันจะเสียโอกาสในการสร้างบุญกุศลทำความดี แต่ถ้าไม่จดไว้นะว่าครบเมื่อไหร่นะและไม่มีความตั้งใจจะไปนะ เดี๋ยวพอมีธุระ พักผ่อนน้อย อะไรต่ออะไร มันจะเลื่อนเวลาไปอีก แล้วก็เลื่อนไปอีกเลื่อนไปอีกจนบางครั้ง หลายเดือนครึ่งปีลืมนานเลยตอนนี้ พอมาสักพักนึงเอ๊ะ อ้าวเราอยากจะบริจาคเลือดเนี่ยมันลืมเลือนไง เพราะว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญ ต้องคิดถึง เราได้ช่วยชีวิตคนให้รอดตายได้บุญเยอะแล้วก็ ตัวเราถ้าไปบริจาคได้ก็ได้บุญมโหฬารมหาศาลเลยแหละ แล้วก็ยามถึงข่าวคับขัน จะเกิดเหตุเกิดอะไรวิบากกรรมไม่ดีเนี่ย อานิสงส์ตรงบริจาคเลือดเนี่ย จะกลับมาช่วยคุ้มครอง ชีวิต กาย และจิตใจของเรา เพราะว่าเราได้ช่วย ให้เลือด ให้ชีวิต คนอื่นๆไปแล้วผลบุญนี้แรงนะครับแรง อ่ะวันนี้เท่านี้นะครับ ไป นอนไปพักผ่อนกันดีกว่า สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากเลยนะ